เสร็จเรียบร้อยค่ะ จัดใส่จานเรียบร้อยแล้วพร้อมเสิร์ฟนะคะ แล้วก็ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยค่ะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนหม้อกันนะคะ หม้อนี้รู้สึกจะเล็กไป ใช้หม้อเบ้อเร่อนี้เลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ไปค่ะ สัก 3-4 ใบนะคะ เขาเรียกอะไร ไม่ทราบเหมือนกัน เขาเรียกว่าอะไร พรีเมนต์ค่ะ เขาเรียกพรีเมนต์ พรีเมนต์ แล้วก็ พรีเมนต์ ใส่เกลือนิดนึงนะคะเพื่อนๆ นิดนึง หยิบมือนึง แล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ แล้วเราจะตั้งเขาทิ้งเอาไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ โดยประมาณ นี่นะคะ มันฝรั่งที่ล้างน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้ว เราก็มาหั่นกันเลยค่ะ หั่นเพื่อจะเอาไปต้มนะคะ เยอะเลยนะคะเนี่ย ทำเยอะ เพราะว่าสองหนุ่มก็ชอบกิน สามีแล้วก็ลูกชายชอบกินมันฝรั่งบด เดี๋ยวเราเอาไปต้มเลยนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ต้มให้สุกนิ่มเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตักขึ้นมาเลยค่ะ ขึ้นมากรอง จะเอาไปเทน้ำทิ้งก็ได้ค่ะ บดเลยค่ะ ใช้ช้อนส้อมบดนะคะ ง่ายมาก แล้วเราก็เอานมสดมาใส่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะใส่พริกไทยหน่อยนึงนะคะ เกลือไม่ต้องใส่แล้วนะคะ เพราะว่าตอนที่เราต้มมันฝรั่งเราใส่เกลือไปแล้วค่ะ ถ้าออกเค็มแล้วจะไม่อร่อยนะคะ ใส่แค่นมกับพริกไทยป่นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ หลังจากที่เราทำมันฝรั่งเสร็จแล้ว เราก็เตรียมพร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วนะคะ มาดูกันค่ะ มาดู Kasseler ใน Sauerkraut นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เตรียมพร้อมเสิร์ฟค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานเลยนะคะ ตักเสิร์ฟเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวตรงนี้ใส่มันฝรั่งเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ จัดใส่จานเรียบร้อยแล้วพร้อมเสิร์ฟนะคะ Kasseler mit Sauerkraut กับมันฝรั่งบดค่ะ อาหารฝรั่งนะคะ มื้อนี้ เรียบร้อยค่ะ คลิปนี้นกขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ หากเพื่อนๆถูกใจ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นกในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย